สวัสดีครับ วันนี้เราก็จะมาทำรีวิวให้ดูนะครับว่ามอเตอร์แสงอาทิตย์ พลังงานแสงอาทิตย์ brushless กับปั๊มอนาคอนด้าขนาด สี่ นิ้วนะครับว่าจะสูบน้ำขึ้นไหม โดยใช้จำลองเหตุการณ์โดยใช้แบตเตอรี่ ยี่สิบสี่ โวลต์ มอเตอร์ หนึ่ง ตัวนะครับ และสายส่งอีกประมาณ ยี่สิบ เมตร ว่าจะสูบขึ้นไหม มาดูกันนะครับคลิปไปเลยครับ
ค่ะ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องป้องปายสุผู้ทุกคนมื้อนี้ร้านเจ๊โหดเด้อค่ะ มานำเสนอปั๊มอนาคอนด้าสี่นิ้วห้านิ้วก็ใช้ได้จ้า จะเอาสี่นิ้วหรือห้านิ้วก็ได้ ต่อกับมอเตอร์ brushless แบบในวิดีโอนี้คีบแบตเตอรี่สองลูกเด้อค่ะ แบตร้อยแอมป์สองลูกก็รวมกันได้ยี่สิบสี่โวลต์ สายส่งน้ำมื้อนี้เจ๊ test ทดสอบยี่สิบเมตรเด้อค่ะ test ให้เบิ่งว่าน้ำมันขึ้นแท้บ่ เดี๋ยวมื้อหลังสิ test ระยะสายร้อยเมตรให้ มื้อนี้ test ทดสอบแค่ยี่สิบเมตร เบิ่งแหม เนี่ยค่ะ พอคีบแบตปุ๊บ เปิด volume ปุ๊บ น้ำก็ออกมาสม่ำเสมอค่ะ น้ำก็ถือว่าพอใช้ได้หนาสี่เนาะ ก็น้อยเติบ ถ้าผู้ใดอยากได้นะคะ ตอนนี้ข้าวถูก มีแต่น้ำมันแพงนะคะ หันมาใช้โซลาร์เซลล์ดีกว่า แบตสองลูก ถ้าใครสิต่อตรงใส่กับแผงอันโซลาร์เซลล์ก็ได้ หรือว่าตอนกลางเว็นอันแดดเบิดแล้ว เราก็หันมาสูบกลางคืนก็ใช้คีบแบตเตอรี่ได้นะคะ ที่เจ๊ใช้ก็เป็นแบตเจลนะคะ เนี่ย แสงก็บ่มี แสงพอยิบยียิบยีนึง อ่า ตัวนี้แบตเจลสองลูกนะคะ โอ้ เสียงเงียบขนาด ถ้าผู้ใดไปลักน้ำเขาก็โอ้บ่มีใครจับได้เด้ ถ้าผู้ใดไปสูบน้ำใส่นาเจ้าของก็โอ้ นอนหลับฝันดีคักวะ เสียบ่มีเสียงเคียงอันรบกวนกกหูดอก เงียบกิ๊บวะ นอนหลับฝันเห็นเลขพุ่นละข้อยว่า ตามนั้นค่ะ อ่า อย่าลืมกดติดตามร้านเจ๊โหดเด้อ ชอบให้กดไลค์ อยากได้ให้โทรมาสั่งซื้อ ร้านเจ๊โหดการเกษตรเพชรบูรณ์ค่ะ